อ่ะดู จากภาพเป็นที่ดิน2แปลงที่อยู่ติดกันนะครับ แปลงที่1เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างเท่านี้ยาวเท่านี้ ไม่รู้อ่ะ ก็ยังไม่หา พื้นที่ละกันเดี๋ยวค่อย แปลงที่2เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นที่เท่านี้อุ๊ยพอเขาให้พื้นที่มาการหาด้านเรารู้เลยว่าอะไรเอ่ยคูณกันเป็น 2,500 เด็กๆ50เนาะ 55 25นะครับ เขาถามว่าไง เขาถามว่าถ้าทำรั้ว เพื่อให้เป็นผืนเดียวกัน รั้วยาวกี่เมตรพูดง่ายๆหาเส้นรอบรูป ครับก็ใส่ลงไปเลยครับนี่ก็50 50 50เมื่อกี้กว้าง20ตรงนี้ก็เหลือ30ใช่ไหม แล้วก็นี่40 20แล้วก็เท่าไหร่ครับ40เด็กๆดูดีๆตรงนี้ไม่บวกนะเพราะว่ามันอยู่ข้างในนะไม่บวกนะอ่ะงั้นก็เริ่มบวก40 20 40เท่าไหร่ อันนี้80 80บวก20เป็น100รั้ว40 40 20นะครับ ฝั่งนี้ก็30 50 50 50 50 50 50แล้วก็30นะครับ เมื่อกี้ตัวนี้100แล้วก็ตัวนี้150บวก30ก็180สิริรวมก็280เมตร ครับไม่มีอะไรนะ เห็นป่ะเด็กๆว่าการสอบเข้าม.1 อย่างที่พี่ป๊อปบอกเนาะว่ามันจะมีการออกข้อสอบแบบยากบ้างง่ายบ้างผสมกันไปมันไม่ได้ว่าต้องยาก 100% ทุกข้อและมันก็ไม่ได้ง่าย 100% ทุกข้อนะครับ